บาลาริยาโดตุนับสู้ นะครับเวลาก็ที่9พอดีครับที่9พอดีวันนี้วันที่31 มีนาคมนะครับยืนยันเวลาและสถานที่ 2565พี่น้องครับ ย้ายเรามาเรียกว่า ตัสซะวุฟมันคืออะไรครับพี่น้องที่เราพยายามพูดกันมา ทำไมเราไม่พูดวิชาฟิก ทำไมเราไม่พูดวิชาอุซูลนะครับ ผมคงใช้เวลาไม่มากนะครับคืนนี้เรายังมีอาจารย์ที่มีความรู้ระดับอาจารย์มาให้ความรู้กับเรา ผมเองเนี่ยเป็นเพียงนักรวบรวมและค้นคว้า ผมเองคงเป็นเพียงคนปรุงอาหาร นะครับ ที่ไม่สามารถจะรู้ลิ้นของท่านได้ว่าท่านชอบแบบไหน แต่ผมพยายามทำ จนท่านสามารถรับทานได้นะครับ แต่ผมหวังอย่างเช็คท่านไม่ออกที่ว่าท่านลิ้นได้เลย ท่านกำลังเป็นเบาหวานคือเป็นความดันผมยังไม่รู้ที่ แต่ผมพยายามเอาอาหารที่ไล่รสมา แสดงให้ท่านได้ใช้ลิ้นของท่านรับรู้ที่ชื่อว่าอิลมุล มะกาชฟะก็คือความรู้ที่ถูกเปิดในปัญญาของเรา ชื่อที่ห้าท่านอยู่ที่ได้บอกว่าอิลมุลอัสรอร คือวิชาที่พูดเรื่องรัสเซีย รัสเซีย ในข้อที่6ท่านเรียกว่าวิชาอิลมุลมักกะนูน ก็คือวิชาโมเรียนไปเลยจะเข้าถึงที่ซ่อนเร้นที่ลับที่สุด แต่คำสุดท้ายที่ท่านให้ชื่อก็คือ อิลมุลฮากิกัต นี่คือในรูปแบบของนักวิชาการตัสซะวุฟนะครับที่เขาถ่ายทอดให้เราชนรุ่นหลัง ได้เดินไป ไต่เต้าไปเพื่อเราได้วัดตัวเรานะครับ เราต้องวัดตัวเรากับความตะกบฏของเรา เราอย่าเอาตัวเราไปวัดกับความอ่อนน้อมหรือความต่ำต้อยของเราแต่ถ้าเราเอาตัวเราไปวัดกับความตะกบฏของเรา ความริยาของเราความหลงตัวเองของเราเราจะรู้ทันทีนะครับว่าเรานี่เข้าในวิชาตัสซะวุฟแล้วไหม ถ้าไม่เช่นนั้นแล้ว อุปนิสัยที่เลวนะครับ มันจะคอยติดตามทำลายอิบาดัตที่เราทำอยู่ตลอด ฉะนั้นนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงพูดไว้น่าคิดว่าคนที่ฉลาดนะครับ ต้องตรวจสอบตัวเองทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ครับ ว่าเราเนี่ยอยู่ในประเภท คนชั้นดีหรือไม่ คนชั้นกลางหรือไม่ นะครับเพื่อพัฒนาไปสู่การเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ นะครับไม่ใช่ในมืดเราอยู่แบบในแจ้งเราอยู่แบบ นะครับ การทำเพื่อต้องการให้มนุษย์ยอมรับและยกย่องยังมีในอุปนิสัยของเราเลยหมายถึงว่า นะครับชิริกคอฟฟี่นะ ชิริกที่ซ่อนเร้นนั้น ก็คงจะเต็มอยู่ที่ตัวตนของเรานะครับนี่คือข้อคิดในค่ำคืนนี้นะครับคงมีสาระมากเลยผมอยากให้ค่ำคืนนี้นะครับเป็นคืนที่บรรยากาศนะเรามีครูบาอาจารย์มาให้ข้อความคิดและข้อรู้นะครับ และก็พี่น้องติดตามรายการนี้ต่อไปนะครับ และพยายามให้เข้าใจว่าวิชานี้คือวิชาอะไรกำลังพูดนะครับท่านอย่าเอาวิชาฟิกมาทำในทางนะครับมันไม่เข้ากัน นะครับมันไม่เข้ากัน นะถ้าเราเอาพูดเรื่องคนคิดยางไปทางคนค่อยบ้ามันไม่รู้เรื่องแล้วครับ จะเราฟังให้ออกว่าเรื่องนี้อะไรแต่การเราเช็คตัวเรากันนะครับว่าเราอยู่ในชอบวิชาอะไรนะครับถ้าว่าเราตรงกับวิชาการที่ท่านนบีได้กล่าวแล้ว รายการนี้มีคุณค่ากับท่านมากครับเพราะรายการนี้จะพาท่านไปสู่ความเมตตาของเรา เพราะเราไม่ต้องการอะไรนอกจากนำมวลชนนำสติปัญญาไปพร้อมๆกันเพราะมีความเชื่ออยู่ว่า ในวันชาติหน้านะครับเราต้องเผชิญกับมันนะ สิ่งต่างๆเราได้รวมกันให้ความคิดให้ความรู้นี้เนี่ย มันจะเป็นประโยชน์เพราะความรู้ที่ให้ประโยชน์เท่านั้นเลยครับที่จะถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเรารับการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หวังอย่างนี้คืนนี้นะครับ คงเป็นคืนหนึ่งที่พี่น้องเราความรู้ความเข้าใจในวิชาตัสซะวุฟนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นแหละคือที่หวังของพวกเรา อัลลอฮ์เท่านั้นแหละคือเป้าหมายที่เราต้องคืนกลับไปสู่พระองค์นะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์